อ่ะไปแลกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับอย่างอยู่ที่ท่านรองปลัดสำนักนายกนี่แหละครับท่านก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเยี่ยมติดตามการให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
อืม
นายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปยังอาคารศูนย์บ่มเพาะวิชาชีพวิทยาลัยเทคนิคจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center นะครับนะ ติดตามการให้บริการด้านยานพาหนะแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นการบริการพิเศษจากนักศึกษาและอาจารย์แผนกวิชาช่างยนต์จากวิทยาลัยเทคนิคสงขลาครับให้บริการระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคมปีนี้
ค่ะ
โดยนักศึกษาอาจารย์ประจำศูนย์เนี่ยจะคอยบริการประชาชนนักท่องเที่ยวระหว่างการเดินทางนะครับเช่นบริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมการใช้งานของรถยนต์รถเครื่องนะครับและการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหลอดไฟส่องสว่างและอื่นๆตลอดจนจุดพักรถพักคนมีเครื่องดื่มของว่างระหว่างรอบริการข้อมูลด้านเส้นทางที่มีการมีบริการรถโมบายมีการเตรียมความพร้อมออกให้บริการกรณีรถเสียกลางทางด้วยนะครับ
โอ้นี่ให้บริการครบวงจรกันเลยค่ะแล้วก็นายมงคลชัยยังบอกเลยค่ะว่าการเปิดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษารวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนอกจากประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวค่ะจะได้รับความสะดวกแล้วก็มีความอุ่นใจในการเดินทางแล้วทางด้านของนักศึกษาเองค่ะก็มีโอกาสได้ฝึกฝนแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงหลังจากได้เรียนในตำรามาแล้วใช่ไหมพร้อมกับได้ฝากความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้มีการเดินทางกันเป็นจำนวนมากค่ะจึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยโดยเฉพาะบนท้องถนนดังนั้นกิจกรรมอาชีวะช่วยประชาชนค่ะถือว่าเป็นกำลังสำคัญเป็นกิจกรรมอาสาที่จะคอยให้บริการประชาชนในระหว่างการเดินทางได้เป็นอย่างดีค่ะฟังเสียงของท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ในชั้นนี้เนี่ยก็จะมีนักเรียนอาชีวศึกษามาให้บริการพี่น้องประชาชนในการตรวจซ่อม นะครับกรณี พี่น้องประชาชนอยู่ในระหว่างการเดินทางหรือรถเสีย ไม่สามารถใช้การได้เนี่ยก็จะมีช่างเข้ามาดูแล ภายใต้คำแนะนำของครูนะซึ่งจะอยู่ใกล้ชิดกับนักศึกษามากแล้วนักศึกษาเองก็ถือโอกาสได้ฝึกฝนตนเองลงพื้นที่ปฏิบัติจริงในการซ่อมเครื่องยนต์นะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจาก หลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดด้วยได้รับความร่วมมือจากส่วนอื่นๆด้วยนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เรามองเห็นว่า พี่น้องประชาชนจะได้รับการดูแลนะครับแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนในระหว่าง ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลอื่นๆที่มีการเดินทางกันเยอะเนี่ยนะฮะเรื่องความปลอดภัยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็ถือว่าอาชีวศึกษาเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งองค์กรหนึ่งที่กำลังสร้างเยาวชน ในการที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติก็ถือโอกาสนี้เนี่ยมาทำกิจกรรมจิตอาสาในการดูแลประชาชนในระหว่างเดินทางด้วย
แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะท่านก็ได้กล่าวถึงการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ประสบสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะว่าสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้ดำเนินการจัดสรรเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยโดยได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดห้าทุ่งยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นจำนวน เจ็ดพัน ทุ่งค่ะแล้วก็ยืนยันว่าได้มีการเน้นย้ำให้ทุกจังหวัดดำเนินการอย่างโปร่งใสช่วยเหลืออย่างครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อจะเยียวยาแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะฟังเสียงทันอีกทีค่ะ
สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรามีเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีนโยบายในการที่จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนเบื้องต้น นะซึ่งพี่น้องประชาชนที่ ประสบสาธารณภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้หรือวาตภัยอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นนะฮะตามหลักเกณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับส่วนเรื่องความโปร่งใสนั้นเนี่ยจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วมีความโปร่งใสเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวล แต่ละถุงเนี่ยก็เจ็ดร้อยบาทนะฮะลองนับดูได้เลยว่าเจ็ดร้อยบาทเนี่ยของครบถ้วนทุกอย่าง นะครับอันนี้ก็เป็นความความตั้งใจของภาครัฐนะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ตั้งใจที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเมื่อได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ให้มีความสุขขึ้นมาบ้างนะครับ รัฐบาลเองก็ไม่ได้ทิ้งประชาชนนะครับ
นะครับเอาละครับจากนั้นเนี่ยท่านรองปลัดนะครับและคณะก็เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จุดบริการรวมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับในช่วงปีใหม่ของอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาโดยมีนายอำเภอนะครับและก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับรายงานสถานการณ์ท่านก็ให้กำลังใจนะครับนะที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พันนี้ครับ
ค่ะ